สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ได้มาเจอกับอาจารย์หมอปลาไม้แกะเส้นเทวดาอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาสัมภาษณ์กันนะคะว่าคุณพี่เขามาจากไหนพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่เดินทางมาจากไหนคะ
มาจากรังสิตค่ะ
มาจากรังสิตนะคะค่ะวันนี้เป็นอะไรมาคะ
ปวดสะโพกลงขาค่ะชาลงขา
ปวดสะโพกชาลงขาใช่ไหมคะค่ะหลังจากที่อาจารย์หมอปลาเขี่ยไปแล้วแกะไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
จ้ะ ค่ะ โล่งค่ะ
โล่งไหมคะ
ค่ะโล่งค่ะ
ไหนลองนั่งยองๆให้ดูหน่อยนะคะ
ได้แล้วค่ะ
นั่งได้ขนาดนี้เลยนะคะไหนที่บอกนั่งขัดสมาธิไม่ได้ไหนลองนั่งขัดสมาธิให้ดูหน่อยสิคะ ก็กล้องถ่ายให้ดูหน่อยค่ะนั่งขัดสมาธิได้แล้วนะคะทุกคน
ได้แล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะเขานั่งยองๆไม่ได้แล้วก็นั่งขัดสมาธิไม่ได้นะคะ
จ้ะ
ตอนนี้เขานั่งขัดสมาธิได้แล้วนะคะทุกคนยืนให้เลยค่ะยืนให้หน่อยค่ะนี่นะคะนี่นะคะยืนได้ดีขนาดนี้เลยนะคะดีไหมคะ
ดีค่ะ
แจ๋วเลยไหมคะ
แจ๋วค่ะ
นี่นะคะอีกหนึ่งปากเสียงของคนรังสิตนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครเป็นอาการหมอนรองกระดูกกระดูกทับเส้นที่หลังสะโพกร้าวลงขานะคะอย่างคุณพี่เขามาแบบปวดๆยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะเมื่อกี้มาแบบปวดๆใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะมาแบบปวดๆเลยกล้าท้าเลยนะคะวันนั้น 80% ต้องหายปวดแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนนะคะนี่นะคะเยี่ยมเลยนะคะนี่ถ้าใครปวดหัวเข่ามาแบบปวดๆยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะอาจารย์หมอปลาใช้วิธีการไม้แกะเส้นเทวดาเนี่ยจะทำให้หายปวดหัวเข่าวันนั้น
เยี่ยม
80% แน่นอนค่ะค่ะฝากไว้หน่อยปวดคอบ่าไหล่ยกแขนไม่ขึ้น กระดูกทับเส้นที่คอนะคะมาวันนั้นนะคะมาแบบปวดยาไม่ต้องกินมาเลยนะคะวันนั้นอาจารย์หมอปลาสามารถทำให้หายปวดวันนั้น 80% ได้เลยค่ะและแขนที่ยกไม่ขึ้นสามารถทำให้ยกขึ้นวันนั้น 80% ยังไงต้องยกขึ้นค่ะค่ะอาจารย์หมอปลาพักอยู่อ่างทองนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0931547265 ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะพี่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
อ้าวไม่ได้กดอะไรแล้วนะ